หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะ พี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าเราก็เลยตัดสินใจแบบว่าเข้มแข็งอะอดทนเอา หมอสันแก้วทองในเพจเขาเป็นคนยะลา พี่ก็ตามเขามา เพราะว่าพี่กินทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลง ตอนพี่กินพอลิตินใหม่ๆ พี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลย แต่พี่ก็ทนเพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยเผื่อมันดีขึ้น สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางกัญญารัตน์มรงรัตน์ค่ะ อายุ 48 ปีค่ะ พี่เป็นมะเร็งเต้านมระยะ 3 ค่ะ หมอก็นัดให้มาผ่าวันที่ 9 มกราคม 59 ค่ะ แล้วก็คือทำการรักษาคีโมฉายแสง พอดีฮอร์โมนเราหายหมด หมอก็เลยสั่งให้อีก 4 รอบเป็น 8 รอบค่ะ แล้วก็มาต่อฉายแสงที่โรงพยาบาลลพบุรีอีก 30 แสง จบแสงวันที่ 26 กันยา 59 ค่ะ แล้วก็หมอก็นัดตรวจทุก 3 เดือน 3 เดือนแรกก็ไม่เจออะไร แล้วก็มา 6 เดือน 6 เดือนไม่เจอ มาปีหนึ่งไม่เจอ มาเจอปีที่ 2 ค่ะ หมอก็บอกว่าคุณอะมะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลือง แล้วก็ลำไส้กระดูก แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็ 12 โรคค่ะ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะ พี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าลูกก็ยังเล็ก ตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป.6 คนโตก็จะขึ้นม.4 ห่วงลูกมากเพราะว่าคนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะน้าก็ไม่เหมือนแม่นะ เราก็เลยตัดสินใจแบบว่าเข้มแข็งอะอดทนเอา ตอนนั้นพี่ทำงานเป็น QA ก็ไปลางานโรงงานไม่ให้พี่ลา บอกว่าให้ลาออกเลย พี่ก็ตัดสินใจลาออก ลาออกแล้วเราก็มาที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่ 2 เดือนนะ เพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้ว พี่หมดทุกอย่าง มอไซค์5 คันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทอง 10 บาท หรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสินแสน 2 แสน ทีนี้พี่ก็เลยบอกหมอว่าขอปรึกษาลูกชายก่อน ก็มาปรึกษาลูกชาย แต่ณตอนนั้นก็คือเราโทรศัพท์ผิด จะกดไปหาอา แต่เรากดมาเจอพี่ชยามรแก้วทองในเพจ เขาเป็นคนยะลา พี่ก็ตามเขามา เพราะว่าพี่กินทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลง ตอนพี่กินพอลิตินใหม่ๆ พี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลย แต่พี่ก็ทนเพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยเผื่อมันดีขึ้นอะไรเงี้ย พี่เลยตัดสินใจกิน ลูกก็ทำงานก็เบิกเถ้าแก่มั่ง ยืมเพื่อนมั่งอะไรเงี้ย ก็ได้ดีจนทุกวันเนี้ย ทุกวันนี้นะพี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็น 12 โรคก็ดีขึ้นทุกอย่าง แต่เราต้องระวังตัวเองในเรื่องการกิน อาหารการกินเราต้องปฏิบัติตัวจากเราที่เคยกินของปิ้งของย่างของหมักของดองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวเอง จากที่ว่าเคยทำงานแล้วไม่เคยมีน้ำลงท้องเลยคือห่วงงานห่วงงานแต่ไม่ห่วงชีวิตตัวเอง ก็ตอนนี้ก็มากินวันละ4 ลิตร ก็เหมือนรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นทุกอย่างค่ะ ก็ขอขอบคุณบริษัทแฮปปี้หรือว่าพี่ชยามรแก้วทองและสายงาน และก็น้องๆในออฟฟิศทุกๆคนที่ให้ความรู้และให้ความสะดวกสบายแก่เรา ก็ขอขอบคุณค่ะ ถ้าผลิตภัณฑ์ดีแต่กำลังใจคุณไม่มีก็สูญเปล่าค่ะ
Polytin is a high-quality natural extract extracted from rye pollen under the production and research with technology. The same standards as the production of drugs according to the requirements of the World Health Organization. Therefore, has been registered as nutraceutical or nutritional therapeutic nutrition, receiving ORAC standards for the concentration of antioxidant and the CAPE test for the value of absorption into red blood cells at the very high level. The body receives almost 100% of the nutrients that are extracted from ryegrass pollen, sold to more than 50 countries on 6 continents around the world for more than 50 years. Swedish researchers have found that research studies extracted from rye pollen contain substances that are essential for the creation of new life in the plant family and are fundamental in the food chain. It's a natural anabolic steroid. This innovative formula contains concentration pollen extract specifically selected, based on more than 100 clinical studies to provide total health benefit. Chemicals found in ryegrass pollen might also slow down the growth of free radical cells. Researchers have shown that there are more than 300 types of nutrients, vitamins, minerals that are essential for the care of body and cell. ORAC, or antioxidant concentration, and CAPE test, or absorption into red blood cells at a very high level, contains nutrients that help to relieve fatigue, has Antioxidant, the main culprit that causes many serious diseases to humans, contains important substances such as phytosterols that help boost immunity, keep the body healthy.
It's never too late to begin a nutritional regimen for our health. Starting with this tiny capsule, it has a lot of secrets. What makes Polytein so great? Science is the answer. Polytein, number one pollen extract global brand.